สวัสดีฮะวันนี้เราอยู่ในวันนี้เราจะเล่นเกม Trap Adventure นะครับแค่สองชีวิต หนึ่งอะ โอเคหนึ่ง เรื่องของแกสิหนึ่ง คิด โอเคเราไปต่อ อ๋อ <laughs> มันง่ายมาก โอเค เกมอะไรมันให้เราแค่หนึ่งชีวิต